ชาวนาสุพรรณบุรีใช้เวลาว่างเว้นจากการทำนารวมตัวกันรื้อฟื้นการละเล่นพื้นบ้านขณะที่ชาวมหาสารคามจับแย้ขายลดค่าใช้จ่ายในครอบครัว ชาวนาในอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีใช้เวลาว่างตอนเย็นรวมตัวกันตามพื้นที่นารื้อฟื้นการละเล่นพื้นบ้านด้วยการทำว่าวธนูว่าวโบราณของชาวลาวเวียงที่สืบทอดกันมานับร้อยปีโดยใช้ภูมิปัญญาบวกกับวัสดุที่หาได้ง่ายในท้องถิ่นมาตกแต่งลวดลายประดับไฟอย่างสวยงามแต่ยังยึดโครงร่างแบบโบราณไว้เพื่อสืบทอดเป็นมรดกทางวัฒนธรรมสร้างความสนุกสนานและความรักความสามัคคีรวมทั้งเป็นการคลายเครียดให้กับชาวบ้านในชุมชนด้วย ขณะที่ชาวบ้านในจังหวัดมหาสารคามประสบปัญหาภัยแล้งประกอบกับชลประทานงดปล่อยน้ำเพื่อทำนาปรังรวมกลุ่มกันออกตระเวนล่าแย้และกิ้งก่าหรือกระปอมมาทำอาหารหวังลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนโดยในช่วงเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคมหลายพื้นที่ประสบปัญหาภัยแล้งไม่สามารถทำการเกษตรได้หลายครอบครัวต้องออกไปขายแรงงานหารายได้ต่างถิ่นในขณะที่บางส่วนยังคงสู้ทนต่อภัยธรรมชาติในพื้นที่หลังฤดูเก็บเกี่ยวออกทำมาหากินในท้องถิ่นและกินอยู่กันอย่างพอเพียง